สมพงษ์ ภูมิวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
วันนี้เช้าวันพุธที่ 19 แล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับวันพรุ่งนี้ท่านผู้ปกครองก็เตรียมตัวเตรียมใจกันแล้วกันนะครับพาลูกหลานไปสมัครสอบไปสมัครเข้าเรียนนะครับที่โรงเรียนใกล้บ้านนะครับก็จะรับสมัครทั้งม.1 และม.4 ซึ่งเป็นการรับสมัครนักเรียนประเภททั่วไปนะครับนะก็เรียนโรงเรียนใกล้บ้านดีที่สุดกันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการประหยัดและก็จะได้มีโอกาสดูแลลูกหลานนะครับได้อย่างใกล้ชิดนะครับมาเรื่องของข่าวของการสอบโอเน็ตนักเรียนชั้นป.6 และม.3 นะครับซึ่งขณะนี้ก็ทางสทศ.ก็ได้มีการประกาศผลการสอบโอเน็ตนะครับทั้งป.6 และม.3 ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับม.6 นั้นก็คงจะรออีกนิดหนึ่งนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สัมพันธ์ พันธุ์พฤกษ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาตินะครับก็บอกว่าขณะนี้ผลการสอบโอเน็ตสทศ.ก็มีการประกาศผลระดับชั้นป.6 และม.3 ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของนักเรียนชั้นม.3 ก็แล้วกันนะครับนะก็มีการทดสอบออกมาแล้วนะผลออกมาเป็นยังไงนักเรียนก็สามารถดูผลการสอบเป็นรายบุคคลได้นะครับและก็โรงเรียนก็จะสามารถดูคะแนนสอบเป็นรายโรงเรียนได้ที่เว็บไซต์ของสทศ.นะครับผลเป็นอย่างนี้นะครับน่าแปลกใจเหลือเกินนะครับว่าการสอบครั้งนี้มีศูนย์ด้วยนะครับคือใน100คะแนนนี่มีศูนย์นะครับไม่ทำข้อสอบไม่ได้สักข้อเลยนะครับก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับในรายวิชาภาษาไทยมีผู้เข้าสอบทั้งหมด 680,652 คนนะครับคะแนนเฉลี่ย 44.25 นะครับคะแนนสูงสุดภาษาไทยที่สอบก็ได้ 84.70 ส่วนคะแนนต่ำสุดได้ศูนย์นะครับภาษาไทยนะครับสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมมีผู้เข้าสอบทั้งหมด 679,629 คนคะแนนเฉลี่ยสังคม 39.37 คะแนนสูงสุดได้ 90 คะแนนต่ำสุดได้ศูนย์นะครับภาษาอังกฤษผู้เข้าสอบทั้งหมด 680,445 คนคะแนนเฉลี่ย 30.35 คะแนนสูงสุดได้100คะแนนเต็มนะครับสำหรับภาษาอังกฤษคะแนนต่ำสุดผู้สอบไม่ได้เลยมีศูนย์นะครับคณิตศาสตร์ผู้เข้าสอบทั้งหมด 680,045 คนนะครับคะแนนเฉลี่ยคณิตศาสตร์ 24.45 คะแนนสูงสุดได้100คะแนนนะครับต่ำสุดศูนย์นะครับวิทยาศาสตร์มีผู้เข้าสอบทั้งหมด 679,113 คน <coughs> โดย <coughs> ขออภัยครับโดยคะแนนเฉลี่ยนะครับ 37.95 นะครับคะแนนสูงสุดของคณิตศาสตร์ก็ได้100เต็มเหมือนกันเพราะนั้นก็น่าสังเกตนะครับภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์มีนักเรียนที่เก่งได้100คะแนนเต็มนะครับขณะเดียวกันก็ไม่รู้เรื่องเลยได้ศูนย์ <laughs> สุขศึกษาพละศึกษานะครับก็มีผู้เข้าสอบทั้งหมด 679,483 คนคะแนนเฉลี่ยสุขศึกษาพละศึกษาก็ได้ 58.30 คะแนนสูงสุด 95 คะแนนและก็คะแนนต่ำสุด 2.50 คะแนนนะครับศิลปะมีผู้เข้าสอบ 1,269 คนนะครับคะแนนเฉลี่ยศิลปะ 43.65 คะแนนสูงสุด 95.00 และก็คะแนนต่ำสุดได้ 2.50 นะครับส่วนวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีก็มีผู้เข้าสอบทั้งหมด 679,249 คนคะแนนเฉลี่ย 44.46 นะครับคะแนนสูงสุดได้ 92 คะแนนคะแนนต่ำสุดได้ 0 คะแนนอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสถาบันทดสอบทางการศึกษาก็จะเป็นข้อมูลในการพัฒนานักเรียนว่าจะยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างไรนะครับเราติวเตอร์เราสอนอย่างไรนะครับนะถึงได้ลูกหลานออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็น่าคิดเหมือนกันนะส่วนใหญ่นั้นทุกวันนี้เราก็เห็นว่าเด็กส่วนใหญ่นั้นเรื่องของการแสวงหาความรู้นั้นจะมีน้อยนะครับจะไปสนใจอย่างอื่นนะกันซะส่วนมากเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแนวทางนโยบายของผู้ใหญ่นะครับถ้าเรียนวิชาสามัญไม่ได้ก็จะให้ไปวิชา ทางเรื่องของการประกอบวิชาชีพกันนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทางท่านอภิชาติจิรวุฒิเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็บอกว่าการสอบครั้งนี้แม้ว่าผลสัมฤทธิ์ออกมาจะต่ำคะแนนได้ศูนย์ก็ใช่ว่าเด็กๆนักเรียนจะโง่นะครับแต่ก็เนื่องจากว่าข้อสอบในปีนี้จะเน้นเรื่องการคิดวิเคราะห์กันซะส่วนมากเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาก็คือเด็กยังไม่สามารถที่จะตีโจทย์ได้ก็คืออ่านหนังสือยังไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่จะเมื่ออ่านโจทย์ไม่ออกก็ไม่สามารถทำข้อสอบได้ซึ่งเรื่องนี้ทางท่าน เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอภิชาติจิรวุฒิก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ต่อไปนะครับวันนี้นะครับทางท่านสมบูรณ์พรหมซุยรองผู้อำนวยการสพม.22 นะครับก็ ขอเชิญคณะวิทยากรแกนนำ วิทยากรแกนนำก็บอกว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการ วิทยากรแกนนำโครงการเร่งรัดคุณภาพการอ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้ระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 18 มีนาคมนะครับที่หอประชุมโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อให้ครู โรงเรียนโดยให้ครูโรงเรียนละ1คนนะครับเข้า ขอไปนะครับพอดีมีโทรศัพท์เข้ามารบกวนนะครับการอบรม เชิงปฏิบัติการวิทยากรแกนนำโครงการเร่งรัดคุณภาพการอ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้นะครับก็จัดที่หอประชุมโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยโดยมีผู้เข้ารับการอบรมก็คือคุณครูที่สอนภาษาไทยนะครับโรงเรียนละ1คนขณะนี้อบรมแล้วนะครับ2วันก็คือ17กับ18มีนาคมนะครับก็ยินดีกับทางโรงเรียนหนองสนพิทยาคมของท่านผู้อำนวยการบรรจงศรีประเสริฐนะครับขณะนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมก็ได้ส่งโรงเรียนหนองสนพิทยาคมนะครับสังกัดของสพม.22 เราเข้าทำการประกวดโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรนะครับขณะนี้ทางกรมอนามัยนะครับก็ได้รับรองออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าโรงเรียนหนองสนพิทยาคมนะก็ได้รับรางวัลส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรก็ยินดีด้วยกันและกันนะครับขณะเดียวกันนะครับทางท่านสมบูรณ์พรหมซุยก็มีการประกาศผลการคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนประจำปี 2557 นะครับจังหวัดนครพนมก็คือโรงเรียนบ้านพึ่งวิทยาคมอำเภอเมืองนครพนมนะครับของท่านประหยัดวังวรและก็จังหวัดมุกดาหารก็คือรางวัลชนะเลิศก็คือโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยาอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งก็หลังจากคัดเลือกแล้วก็จะเป็นตัวแทนจังหวัดทั้งสองจังหวัดนะครับไปทำการแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ต่อไปนะครับทางท่านธนิศักดิ์อุ่นตานะครับก็บอกว่า จะมีการประกวดบรรยายธรรมะประจำปี 2557 นะครับ โดยจะมีการประกวดในระดับภาคนะครับระดับภาคคณะสงฆ์10ในวันนี้นะครับ 19 มีนาคม 2557 ที่วัดศรีอุบลรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีการประกาศผลออกมาแล้วนะครับซึ่งมีทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลายม.ต้นและม.ปลายเพราะนั้นก็คงจะมีเวลาน้อยนะครับก็ขอให้ผู้ที่ได้รับรางวัล 1-3 นะครับไปทำการประกวดและแข่งขันกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาเรื่องนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับเรื่องของการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำโครงการกิจกรรมตามงบเพิ่มประสิทธิผลกลยุทธ์ประจำปี 2557 นะครับซึ่งวันนี้ท่านสมบูรณ์พรหมซุยก็บอกว่าขอเชิญผู้บริหารโรงเรียน และก็คณะกรรมการที่ดำเนินการเกี่ยวกับกลยุทธ์ทั้ง 6 นะครับประชุมวันนี้ 830 นะครับที่ห้องประชุม 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับและขณะเดียวกันปิดท้ายครับทางท่านปริญญาธรเสนาก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษานะครับโดยจะช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 20 จนถึงวันที่ 25 นะครับก็จะมีตัวแทนของสาวิทยาเขตแต่ละสาวิทยาเขตนะครับไปประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในโรงเรียนในสังกัดทั้งจังหวัดนครพนมและมุกดาหารนะครับก็แจ้งถึงผู้บริหารและโรงเรียนคุณครูต่างๆเตรียมพร้อมเพื่อรับการประเมินส่วนวันเวลาใดนะครับตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของสพม 22 ครับท่านสวัสดีครับ
ผู้อำนวยการธวัชชัยพรหมอารักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดฉิมตำบลกุดฉิมอำเภอท่าพนมบอกว่าวันนี้เวลา 8:30 น.จะเป็นการ ประชิมนิเทศลูกหลานที่จบป .6 ไปนะฮะ นี่เชิญลุงพร้อมไปร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยโอ้วันนี้ติดทางในเมืองแล้วขอให้ท่านนายกวิทยาแสนทวีสุขไปทำหน้าที่แทนกันแล้วกันนะน้องนะยินดีด้วยสำหรับลูกหลานนะครับอย่าลืมไปเรียนต่อที่โรงเรียนกุดฉิมวิทยาคมล่ะ มาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
ในเมื่อมหาวิทยาลัยนครพนมมีการพัฒนาด้านการศึกษาดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะทางด้านคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมนั้นมีผลงานในเรื่องของการปลูกพืชดูแลสัตว์อะไรมากขึ้นมากมายเนี่ยมีนักเรียนนักศึกษาสนใจที่จะเรียนเพิ่มขึ้นหรือไม่ยังไงไปฟังทางท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรพงษ์สวัสดิ์พานิชพูดครับเชิญครับ
เกี่ยวกับการเกษตรถ้าเรามอง โดยทั่วๆไปเนี่ย ความชอบหรือความต้องการของเขาจะมีน้อย แต่หารู้ไหมว่าระบบการเกษตรเนี่ยมันลึกกว่านั้นอีกนะฮะหนึ่งเป็นแหล่งพลังงาน เป็นแหล่งพลังงานที่เราจะป้อนให้ ชุมชน นะฮะคืออาหารที่จะป้อนให้ ด้านที่สองเนี่ยถ้าหาว่าขาดพวกนี้นะฮะใครที่มีที่ถ้าไม่ พัฒนาทางด้านการเกษตรพวกเนี้ยทุกอย่างมันจะ ลดถอยลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราก็มอบความสำคัญให้กับเยาวชนรุ่นใหม่เขาเข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจปุ๊บเขาตอนนี้รู้สึกว่าจะหันมาเรียนที่
ครับเกษตรมากขึ้นครับน่าจะเป็นอย่างนั้นลูกหลานนะเพราะว่า ประเทศไทยของเราเป็นเมืองเกษตรกรรมใช่ไหมเราจะเรืออำนาจเพราะเราเป็นชาติเกษตรกรรมนะครับ ฝากไว้กับเยาวชนว่าในอนาคตนะครับอะไรมันจะสำคัญกว่าของกินของใช้แหละครับ เพราะฉะนั้นเรียนเกษตรไว้ไม่เสียหลายครับเลี้ยงชีวิตตัวเองได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าต้อง
ช่วงปิดภาคเรียนไปไหนกันดีนะครับมาดูผลการสำรวจนะครับของการวิจัย นะครับศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์จามรมานนะครับประธานกรรมการอาวุโสสำนักวิจัยสยามเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตโพล นะครับบอกว่าผลการวิจัยในการใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคฤดูร้อนของเยาวชนไทย โดยสำรวจความคิดเห็นระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 มีนาคมพบว่าจากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 1,052 คน กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงคิดเป็นร้อยละ 51ส่วนร้อยละ 48 เป็นเพศชายกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่อายุระหว่าง 14-16 ปีนะกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นม.ปลาย จากการสำรวจด้านพฤติกรรมการเรียนภาษาต่างประเทศนะครับในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ร้อยละ 51 ระบุว่าเคยเรียนภาษาต่างประเทศช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนขณะที่กลุ่มตัวอย่างมากกว่าครึ่งหนึ่ง159 ระบุว่าตนเองมีความสนใจ ที่จะเรียนภาษาต่างประเทศในช่วงปิดภาคฤดูร้อนปี 2557 นี้ ซึ่งทางศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์ยังบอกว่าภาษาต่างประเทศที่มีความสนใจ ที่จะเรียนในช่วงปิดภาคฤดูร้อนปี 2557 นี้กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เกือบ1ใน 3 หรือร้อยละ 30 มีความสนใจอยากเรียนภาษาอังกฤษ ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน รองมาก็เป็นภาษาจีนนะครับส่วนกลุ่มตัวอย่างร้อยละ 13อยากเรียนภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นตามลำดับขณะเดียวกันกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่คิดเป็นร้อยละ 32.37 ตั้งใจจะเรียนภาษาต่างประเทศนะครับใน ช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนที่สถาบันการสอนภาษาเป็นการเฉพาะ การจัดค่าย การเรียนรู้ การจัดค่ายการเรียนรู้ ส่วนกลุ่มตัวอย่างเกือบ1 ใน 4 ตั้งใจจะเรียนที่สถาบันการศึกษาทั่วไป สำหรับสิ่งที่กลุ่มตัวอย่างคาดหวังจากการเรียนภาษาต่างประเทศในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน 5 อันดับก็ได้แก่การ มีทักษะความรู้ในการใช้ภาษานั้นๆเพิ่มขึ้นได้รับความรู้ในสิ่งที่ต้องการ สามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนไปใช้ได้จริงนะครับ นอกจากนั้นทางศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์ นะครับบอกว่าสาเหตุสำคัญสูงสุด 5 อันดับที่กลุ่มตัวอย่างอยากมีความสนใจอยากเรียนภาษาต่างประเทศ ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนได้แก่ต้องการเพิ่มทักษะการใช้ภาษา ร้อยละ 82.77 พ่อแม่ผู้ปกครองหรือบุคคลใกล้ชิดต้องการให้เรียน ร้อยละ 80 เพื่อประโยชน์ในการเรียนต่อระดับสูงขึ้นร้อยละ 78 เพื่อนครูอาจารย์ชักชวนให้เรียน ร้อยละ 76 ต้องการ ติดตามข้อมูลเรื่องราวที่สนใจ นะครับร้อยละ 73 ส่วนสาเหตุสำคัญที่กลุ่มตัวอย่างไม่มีความสนใจอยากเรียนภาษาต่างประเทศในช่วงปิด ภาคเรียนฤดูร้อนสูงสุด 5 อันดับก็คือไม่ชอบ เรียนภาษาต่างประเทศอยากพักผ่อนช่วงปิดภาคเรียนขี้เกียจเรียนเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งของโพลนะครับลูกหลานก็ลอง ช่วงปิดภาคเรียนนี้จะไปไหนกันดี